สนับสนุนโดยเลอฟ้าบำรุงสุขภาพเพื่อคุณสุภาพสตรี 0856471234 ส่งฮอดบ้าน
เกิดเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย เฮ้ย สีเล็บ เปลี่ยนพอปานสีกระป๋อมกาวโลด
จำปี
ฮะ
เห็นไอ้บอยบ่
บ่เห็นจ้า
เอ้า รถเราคือจอดอยู่นี่ ไปหาร้านซ่อมก็บ่เห็นแหม
โอ้ เห็นเลาขี่มอไซค์ไปทางพู้นล่ะ
สงสัยเราสิออกไปนามั้งนี่ เออกะซั้นอ้ายสิออกไปหาเราอยู่นาพุ่นล่ะ
เออ แล้วแต่เจ้าเลว จักอิหยังลูกพี่กับลูกน้องคู่นี่ นำหาแต่กันบ่สร้างเวียกสร้างงานอิหยัง ไอ้บอยก็เปิดร้านซ่อมสามมื้อดีสี่มื้อเปิด บ่อยู่ร้าน จักสิเปิดเฮ็ดหยังดอก หุย
<sighs> อากาศก็ดีคัก กลางคืนก็หนาว ตอนเช้าก็ร้อน แขนจนแตกคนขาวๆดำมืด อ้าว บักนี่ สอดมอดพี่ แนวใดของมันน้อบาดนี้ เอ้า มึงมาหยังแจ็ค
โอ้ย ข้อยน่ะนำหาเจ้าอยู่
มานำหากูเฮ็ดหยัง
มานั่งตายอยู่นี่ ร้านก็บ่เปิด
เอ้า
แล้วล่ะบ่แนวให้ซ่อม
โอ้ อันที่น้ำมันเครื่องมันรั่วนั่นบ่
ว้า บ่แม่น
อิหยังซั่นน่ะ
หม้อหุงข้าวนั่นแหม
ว้าย หม้อหุงข้าวน่ะ
เออ
กูซ่อมแล้วเป็นปีแล้วบ่มาเอา กูแลกของห้างแล้วมื้อเช้านี้
ว้าย
ไปหาซื้อเอาใหม่ บ่ซั้นก็ท่าสอยดาวบุญผะเหวดพุ้น ซาหม้อหุงข้าว
โอ้ย แล้วเจ้ามานั่งตายอยู่นี่ หยับไปนั่งนำแหน่
บักนี่ ซั่วยืนตั้งแต่โดนบ่นั่ง แจ็ค
อิหยังลูกพี่
คันแม่นว่า 40 ไร่นี่ กูสิไถเป็นแปน เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก ล็อกแรกนี่สิปลูกไม้พะยูง
ว้าย มันแม่นอยู่บ่ เขาจะบ่จับหัวซะบ่
แม่น เป็นหยังสิปลูกบ่ได้เดี๋ยวนี้นะ ล็อกสองนี่ก็สิปลูกไม้สัก
ป๊าดโธ่
ล็อก3ล็อก4นี่สิหาไม้กฤษณามาปลูก
โอ้คือคักแท้วะ
คิดว่าสิเข้าท่าอยู่ แต่ว่ามีข้อเสีย
มันเป็นหยังล่ะ
ไม้พะยูงไม้สักนี่ปลูกไปแล้วตัดบ่ได้
โอ้ เขาไม่หวงห้ามบ่นี่
มันเป็นไม้ผิดกฎหมาย คนปลูกนี่สิตัดบ่ได้
อืม
ก็บ่เข้าใจกันเป็นหยังเขาคือว่าจั่งซั้น
บ่ยากลูกพี่ คันเจ้าปลูกแล้วตัดบ่ได้ เดี๋ยวข้อยตัดเอง
ว้าย มึงคือสิตัดได้
เอ้า ก็ข้อยบ่แม่นคนปลูกเนาะ ข้อยก็ตัดได้ตั่ว
เย้ย
เขาห้ามเฉพาะคนปลูกบ่ให้ตัดน่ะ
มันก็ผิดกฎหมายคือเก่าหั่นล่ะ
ว้าย
หาเว้าไปบัดนี้
เฮ้ย เออลูกพี่
แม่นหยัง
ที่เจ้าก็หลายนี่ข้อยก็เห็นดีนำเจ้าอยู่เดะ ว่าแล้ว เจ้าสิไถปลูกมื้อใด
ห่วย จักคือกันเด้แจ็ค
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
สิให้กูว่าจั่งใดซั้น มันบ่แม่นที่กู
ว้าย มันบ่แม่นที่เจ้า
เออ
โอ้ ยากข้อยตั้งโดดหนึ่งข้อยละว่ามันที่เจ้าเบิดนี่
เอ้าก็มึงมาสอถามเนาะ กูก็เว้าไปจั่งซั้นแหละ
โอ้
บ่มีวาสนาได้เป็นวะ